สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับสาวดาว ชาแนล นะคะ มื้อนี้มาร้านค่ะ มาดูแลร้าน ร้านขายเครื่องสำอางที่เคยบอกไว้นะคะ มื้อนี้เหงาๆค่ะ ลูกค้าบ่ค่อยมีปานใด ก็เลยมาเฮ็ดคลิปนะคะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดโดนมื้อแล้ว บรรยากาศตอนนี้คือเหงาๆค่ะ อยากมีเพื่อนคุย ที่แรกกันไลฟ์สดไหมคะ ไลฟ์สดอยู่ใน YouTube นี่ล่ะ บัดนี้มันมันไลฟ์บ่ได้ไหมคะ ทันได้ไลฟ์ได้อยู่ มันได้ไลฟ์ได้แล้วล่ะ แต่ว่าลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว อ่า มันไลฟ์บ่ได้ ก็เลยมาอัดคลิปค่ะ สาวดาวก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะ ตอนปีใหม่ตอนอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ ก็ก็มีคลิปหลายอยู่ค่ะ แต่ว่า อ่า มาชลบุรี กลับมาชลบุรีก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป เพราะว่า อ่า ก็อยู่แต่บ้านเนาะค่ะ แล้วก็ก็มาร้าน มื้อนี้ก็เลย มาอัดคลิป คิดฮอดค่ะ คิดฮอดคนที่เข้ามาเบิ่งนะคะ ช่องน้อยๆฝากไว้แหน่เด้อจ้า ช่องน้อยๆอยากเป็นยูทูบเบอร์ อยากมีเพื่อนคุยค่ะ อยากอยากมีแบบ คนคอยคุยนะคะ เป็น อ่า อยากอยากมีคนติดตาม อยากมีคนคุย บางเทื่อก็สิอยากไลฟ์สดไลฟ์หยังคุยกันนะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันไปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ร้านนะคะ ก็เลยใส่แมสเนาะ เพราะว่าตลาดคนคนคนค่อนข้างที่จะหลายนะคะ แต่ว่าก็เลย แต่แต่ช่วงนี้ก็ก็เงียบๆอยู่ค่ะ เพราะว่าโควิดมันมาแล้วเนาะ โควิดมาอีกรอบแล้วบัดนี้ ยิ่งดาวอยู่ชลบุรี ชลบุรีนะคะ อันดับหนึ่งเลยเด้อค่ะ ชลบุรี แต่ว่าดีแน่ที่แบบว่ามันบ่ได้ระบาดแถวๆที่ดาวอยู่แหมค่ะ มันระบาดทางบางแสน ทางบางละมุงจั่งซี้แหมค่ะ อ่า มันบ่ได้ระบาดแถวพานทองเนาะ ดาวอยู่พานทองค่ะ พานทองชลบุรีแถวแถวอมตะนครนี่แหละค่ะ ก็เลยออกมาขายของได้ค่ะ เพราะว่าแถวนี้บ่ค่อยมีปานใด เพราะว่ามันจะมี อ่า หลายหลายหม้องที่เขาแบบไปกินไปเที่ยวกันจั่งซี้แหมค่ะ แถวนี้ก็ก็บ่มี แต่ว่าพวกร้านเหล้าร้านหยังแถวนี้ก็ทำตามมาตรการหมดค่ะ ก็คือก็คือบ่ได้เปิดเลยนะคะ คนก็อยากย่างตลาดน้อยแหน่นะคะ เพราะว่าคนย้านเนาะ ย้านโควิด ก็เลยเงียบๆค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรอลูกค้าค่ะ เพราะว่าลูกค้าบางบางส่วนก็ทันได้เลิกงานนะคะ เพิ่นทันได้เลิกงาน บางคนก็เลิกสองทุ่มจั่งซี้แหมค่ะ ก็สามทุ่มค่ะค่อยปิดร้านเนาะ ตอนนี้ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปก่อนนะคะ แล้วนี่แหละก็เลยอยากมาคุยกับพี่น้องค่ะ ทรงผมก็ <laughs> อ๋อ ปกติเราจะเฮ็ดผมหน้าม้าค่ะ บัดนี้ก็เลยยังบ่ได้ตัดหน้าม้าก็เลย ก็เลยมัดแบบนี้ไว้ เปียผมแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ อยากไปย่างถ่ายตลาดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ค่ะ ตอน ตอนนี้เนาะ มันเห็น มันเห็นวิวเห็นหยัง ข้างข้างนี่ก็จะมีร้านกาแฟ อ่า เป็นสะพานน่ะค่ะ เป็น เป็นแลนด์มาร์ค มีสะพานเชื่อมต่อกันไป แล้วก็มีพวกกังหันลมอิหยังจั่งซี้ค่ะ สวยอยู่ค่ะ แต่ว่าจะหนีจากร้านก็ย้านลูกค้ามา ก็เลยคุยกันแบบนี้ดีกว่าเนาะค่ะ คุยไปเรื่อยเรื่อยนะคะ หาหมู่คุย คุยผู้เดียวก็คุยนะคะ เพราะว่าอยาก อยากคุยนะคะ คันสิย่างไปหาพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านำกันก็ย้านเพิ่นแบบมีเวียกอยู่นะคะ ย้านเพิ่นแบบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่จั่งซี้นะคะ คุยคนเดียวดีกว่า คุยกับพี่กับน้องในนี้เนาะ ผู้ใดอยากมา ผู้ใดมาเบิ่งนะคะ ก็ขอ อ่า ขอบคุณนะคะที่แบบเข้ามาเบิ่งแล้วก็เข้ามาติดตามนะคะ สาวดาวเนาะ สาวดาวเพิ่งเฮ็ดคลิปนะคะ อ่า ที่จริงเฮ็ดช่องไว้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งเริ่มลง เพิ่งเริ่มลง อั่น คลิปช่วงปีใหม่ว่าหั้นแหมค่ะ ได้กลับบ้านต่างจังหวัดเนาะ ก็เลยถ่ายคลิปนั้นคลิปนี้ไป คลิปไปเลี้ยงวัวแหน่ คลิปไป อั่น สูบน้ำให้วัวแหน่ ประมาณนี้ค่ะ คลิปการเดินทางแหน่ ตอนนี้ก็อยู่ร้านก็เลยอยาก อยากคุยนะคะ ถ้าเป็น ถ้าไลฟ์สดได้คือสิดีค่ะ เพราะว่า เอ่อ ถ้ามีคนเข้ามาคุยแล้วก็มันจะได้ตอบโต้กันได้นะคะ ประสบการณ์นั่นนี่เนาะ คุยกันได้นะคะ เราสิเว้าหยังดีมื้อนี้ เรื่องโควิดเนาะ ยามใดบุจ้ะมันมันจะหาย ดาวประคองร้านมานี่ปีที่แล้วก็คือประคอง แต่ว่าปีที่แล้วนี่จะกลัว จะกลัวโควิดคัก เพราะว่าทันได้ฉีดวัคซีนนะคะ แต่ว่าปีนี้ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มแล้วนะคะ ของดาวฉีดซิโนฟาร์มนะคะ ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ มีเล็กน้อยแค่เหมือนจะเป็นไข้ แต่ไม่ได้เป็นไข้นะคะ พี่น้องฉีดยังค่ะ ตอนนี้ครอบครัวดาวฉีดทุกฉีดหมดแล้ว อ่า พ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็ฉีดคือกัน น้องชายก็ฉีด แฟนก็ฉีดนะคะ แต่ว่าอยากไปบูสต์เข็มสามอยู่ค่ะ แต่ว่าใจใจบ่ทันได้ถึง <laughs> เพราะว่าเขาบูสต์ อั่น อิหยังเกาะ ไฟเซอร์แหมค่ะ เขาบูสต์ไฟเซอร์กัน ย้านย้านมันแรง ย้านเป็นไข้ ปีที่แล้วก็ปิดปิดร้านไปตั้งแต่เมษาค่ะ เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา ปิดร้านไปเจ็ดเดือนค่ะ บ่ค่อยมาขายออนไลน์เอาอย่างเดียว เพิ่งมาเริ่มขาย อ่า พฤศจิกา ธันวาจั่งซี้แหมค่ะ บัดนี้ปีใหม่กำลังสิดีขึ้นก็มาอีกแล้วบัดนี้ โอ้ นายโควิดค่ะพี่น้อง ในเวลาว่างดาวก็เบิ่งอิหยัง เบิ่ง เบิ่ง YouTube เบิ่ง เบิ่งยูทูบเบอร์น่ะค่ะ ส่วนมาก อ่า ดาวจะมักเบิ่งนักร้องหมอลำ มักแบบนั้นค่ะ ดาวเป็นแฟนคลับ อั่น แพรวพราวแสงทอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะค่ะ ก็เบิ่งแล้วก็ โอ๊ย มัก มักหลาย รัก รักหลายน้องนาริตะเพิ่นน่ะ <laughs> ก็เลยแบบเห็นเพิ่นเฮ็ด YouTube นะคะ ก็ ก็อยากเฮ็ดนะคะ แล้วก็มีเวลาว่างเดี๋ยวสิ อ่า ส่งนั่นส่งนี่ไปให้เพิ่นอยู่ค่ะ เพราะว่าก็ติดตามเพิ่นมาโดนแล้วเนาะ เห็นเพิ่นถ่ายนั่นถ่ายนี่ เออ เป็นตาม่วนคุยกับพี่น้องจั่งซี้แหมค่ะ เป็นตาม่วนดีจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยอยากเฮ็ด บ่หวังเฮ็ดได้หลายคือเพิ่นดอกค่ะ ของเพิ่นอันนี้เนาะ เพิ่นมีชื่อเสียงเนาะค่ะ แต่ว่าเราบ่ได้มีชื่อเสียงเนาะ แต่ว่าเราก็อยากพูดอยากคุยจั่งซี้แหมค่ะ ถ่ายนั่นถ่ายนี่ เดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่งสิไปถ่าย อั่น ตลาดน้ำสามวังให้ค่ะ แถวแถวพนัสนี่ค่ะ พนัสนิคม ชลบุรีน่ะค่ะ เป็นแลนด์มาร์กอยู่ อยู่ทางพนัสค่ะ ก็ ก็คนไปเที่ยวก็ดีคือกัน ตลาดน้ำสามวัง อ่า ช่วงไป อั่น อิหยังเกาะวัด วัดวาโยแหมค่ะ วัดที่คนไปหลายหลายอะ หนูก็บ่ได้อัดคลิปไว้ ไปแบบฟ้าวฟ้าว คนหลาย หนูก็เลยบ่ได้อัดคลิปไว้จั่งซี้แหมค่ะ ถ้ามี มีแต่อัด TikTok คลิปยาวยาวให้พี่น้องเบิ่ง ซุมผู้อยู่ไกลไกล ซุมผู้ที่ ซุมผู้ที่บ่ได้มาวัดเองจั่งซี้ค่ะ อืม ว่าสิถ่ายให้เพิ่นเบิ่งก็ อ้า บ่ได้ถ่าย มื้อหลังสิไปอีกอยู่ค่ะ มื้อหลัง เบิ่งหนึ่งก็คือผีบ้าเนาะ คุยผู้เดียว แต่ว่าก็ให้คุยนำแหน่เด้อจ้า ผู้ใดมีหยังอยากถามหยัง อยากอิหยังก็ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะ แบบอยากรู้ว่าสาวดาวเป็นหยังคืออยากเฮ็ด YouTube สาวดาวเป็นหยังขายของอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง คนบ้านเรา คนอีสานบ้านเราโดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะคนอีสานบ้านเราเนาะ ก็ฝากติดตามไว้แหน่เด้อ ยามกลับบ้านกลับหยังก็สิถ่ายนั่นถ่ายนี่ให้เบิ่ง เส้นช่วงอยู่ในเมืองก็สิถ่ายนั่นถ่ายนี่ให้เบิ่งเนาะพี่น้อง มาอยู่ไทย มาอยู่ มาอยู่ อั่น ชลบุรีเนี่ยค่ะ มาอยู่ อั่น ภาคตะวันออกนี่ก็ ก็คุยภาษาอีสานคือเก่าอะค่ะ เว้าภาษาอีสาน ส่วนมากเนาะ เพราะว่ามีแต่คนอีสานล่ะค่ะมาอยู่ โดนโดนจั่งได้เว้าไทย คุยกับลูกค้าจั่งซี้ก็ บางเที่ยก็เว้าอีสานไปจั่งซี้ค่ะ บางเที่ยก็เว้าภาษาไทย แต่ส่วนมากก็เว้าอีสาน ป๊าด นั่งคุยคนเดียวแบบสิบนาทีแล้วพี่น้อง สิบเอ็ดนาทีแล้วแหม <laughs> เออ แบบนี้ก็สิมาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ล่ะจ้ะ เว้าไปแบบประมาณคนเดียวจั่งซี้ล่ะจ้ะ โอ๊ย คิ้ว มันเป็นนำแสงค่ะ คิ้วบ่เท่ากัน มื้อหลังสิมาคุย มาเว้าเรื่อง อั่น เรื่องลี้ลับให้ฟังค่ะ ผู้ใดอาจสิเชื่อ ผู้ใดอาจจะบ่เชื่อก็ได้เนาะ ว่าเป็นหยังจาก จากที่หนูเคยเฮ็ดงานประจำ แล้วตอนนี้เป็นหยังคือได้มาเป็นแม่ค้าเนาะ อ่า หนูเคยเว้าในคลิปแล้วคลิปหนึ่งนะคะ หนูว่าจะอัดประสบการณ์นี้ให้ ให้ทุกคนฟังนะคะ แต่ว่าทันได้ ทันได้ ทันได้อัดเที่ยเนาะ มีหลายอย่างเลยค่ะ แบบ เป็นคนบ่ย้านหยัง แต่ว่าก็มาเจอเรื่องแบบนี้อิหยังซี้แหมค่ะ มันก็เลยแบบไขว้เขวเลยชีวิตต้องพักผ่อนต้องรักษาเจ้าของจั่งซี้แหมค่ะ หลายอย่างเลย มื้อนี้อยู่ตลาดค่ะ จะเสียงดังจักหน่อย อยากถ่ายทางนอกให้เบิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ลูกค้าทันได้มีหลาย มีแต่แม่ค้าค่ะย่างสวนกันอยู่ โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามสาวดาว ชาแนล ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจอุดหนุนกันนะคะ ว่าแต่กดติดตามก็ดีใจแล้วค่ะ ต่อไปเนาะในอนาคตเนาะ ถ้าได้เจอกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ คลิปสำหรับคลิปนี้เนาะ สาวดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ